แล้วถ้าเรื่องคอร์รัปชัน ต้องเอาแบบชนิดที่เรียกว่าให้เกือบหมดเนื้อหมดตัวเลยอ่ะ คุณโกยเงินบ้านเมืองไปอ่ะ หลอกเขาไปอ่ะจะไปกินใช้เสพสุขสบายได้ไงมันก็กลายเป็นคำพูดกลับมาเลยซวยเลยตอนนี้ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีกินอิ่มสบาย ใครโกงแล้วไม่มีแผ่นดินจะอยู่เพราะแผ่นดินนี้ไม่เลี้ยงคนโกง ยุคนี้ยุคตกต่ำทางยุติธรรมที่สุดเลย ยุคตกต่ำในความซื่อสัตย์ที่สุด ไม่มีใครจะจริงใจกันแม้กระทั่งลูก กับพ่อกับแม่ก็ยังเอาไปขังไปรีดมรดกอะไรกัน ซึ่งมันไม่เคยมีสังคมเลย พระก็ต้องมี ถ้าพระไม่มีสัจจะก็หลอกชาวบ้านได้เยอะเหมือนกัน ถ้าพระไม่มีก็เดี๋ยวก็ทำอะไรหลอกลวงโยม เนี่ยพระก็เล่นไม่ซื่อกับคำสอนพุทธเจ้า ไม่เลยเกิดปัญหา จะค้าขายทำธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าเล่นของปลอมเล่นของไม่ซื่อให้เขา เดี๋ยวเขาจับได้ทีหลังเขาก็ไม่ซื้อธุรกิจก็ล่ม เด็กเป็นข่าวเนี่ยมีเยอะซื้อโทรศัพท์ ไปเจอไอ้พ่อค้า ที่เล่นไม่ซื่อเด็กมันเครียดตายเลยนะ ทุกวงการเลย หากินหากรรมหาโกงหาเวรกันแบบชนิดไม่ได้กลัวอะไรเลยแพรรี่นี่เขาฉลาดโรงเรียนพระไม่ดีมาเนี่ย ห้าสิบรายเขาจัดการแค่สามเขาสกรีนข้อมูลให้แน่น ให้ล็อกให้อยู่ เปี้ยงเดียวเพ่นหนีศึกเลย การเมืองทุจริตก็เพราะพ่อค้าในทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยง ที่เขาเข้าไปสนับสนุนการเมืองเนี่ยเพื่อเขาจะได้กอบโกยธุรกิจของเขาได้ประสบความสำเร็จ ก็มีติ๊บมีอะไรกันก็ดูตัวเขานี่ชัดเลย อย่างคุณชูวิทย์เนี่ยต้องรักษาให้ดี เดี๋ยวเขาลมขันแล้วเก็บแกเสียเนี่ย แล้วตอนนี้จะหายเลยแหละ